ขอเจริญพรทุกท่าน วันนี้อาการดีขึ้นมากแล้ว แต่งวดนี้รู้สึกหลายวัน ปกติไม่เคยป่วยนานขนาดนี้มาก่อน ยาของหมอแผนปัจจุบันนี่ก็เร็วดีโยมนะ ก็เร็วดี ฉีดยาสองเข็ม แต่ที่หลักๆก็คือก็จะพึ่งยาสมุนไพรเสียมากกว่า อย่างตัวนี้ก็คืออาตมาก็ตั้งชื่อเองเรียกก็ เบื้องบนมีตา รู้ว่าอะไรควรไม่ควร ฟ้าทลายโจร ฟ้ามีตา รู้ว่าโจรมันควรจะทลาย เดี๋ยวนี้ ปัญหาข่มขืนเยอะมาก ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะแก้ยังไงกับการเรียกร้องของคน นะจำนวนมากว่าคดีฆ่าข่มขืนจะทำยังไงนะฟ้ามีตาฟ้าทลายโจร อาตมาก็จะมีกัญชานะฮะก็ใช้กัญชาอยู่เป็นประจำต้องขออนุภาขออภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย ก็คือยาหม่องนะฮะก็ ชาชาตรงไหนก็ทากันกันไว้ ก่อนมันจะชาก็ทากันมันก็อาจจะไม่ชาหรือชาแล้วทามันก็อาจจะหายชาในกัญชา ก็ ไม่ใช่มาโฆษณาของเขานี่ก็น้ำมันเหลืองจังหวัดตราดนะสูตรพระธุดงค์ ก็จะเป็นกัญชาของอาตมาเหมือนกัน แล้วก็จะมี ยาแก้ไอนะก็หลายยี่ห้อนะยาแก้ไอนี่ก็ ของอภัยภูเบศรนี่ก็ดีนะ แล้วก็จะมียาหอมคนจนนะยาหอมตาเด็กในพานทอง ซึ่งพานทองเหลืองหรือพานทองแท้หรือว่าพานทองพลาสติกก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ถนัดกับยาอย่างนี้เพราะเย็นๆมักจะเป็นลมบ่อยเหมือนกัน นะโยมก็รู้สึกว่าจัดกันมาเต็มเหมือนกันนะ ยาสมุนไพร อ่ะก็ดีฮะเดี๋ยวนี้ต้องระวังกันหน่อยโยมช่วงนี้เด็กๆของเรานะไข้เลือดออกจังหวัดตราดนี่ถือว่าเป็นอันดับห้าของประเทศ หรือเปล่าไม่รู้นะแต่คาดว่าอันดับต้นๆต้องระวังกันเยอะทีเดียว อาการเจ็บไข้ก็อย่าลืมว่าอารมณ์ต้องดีไว้ก่อนเมื่ออารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสไว้เสียก่อน เชื่อว่าอะไร มันก็รักษาได้หมด ด้วยอารมณ์ของเรา แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่ายาก็มีส่วนในการรักษาเกินครึ่ง แต่รักษาใจไว้นับว่าเป็นการดีที่สุดแล้วขอเราทุกท่านจงยิ้มกับทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต ขอเจริญพร